สวัสดีครับ ยังอยู่กับการแข่งขันขุนทองคำครั้งที่ 9 ครับผมสำหรับกระดานนี้ครับครูฮวดพบกับชัยยุทธครับผมโดยที่ครูฮวดครับเป็นสีขาวและชัยยุทธเป็นสีแดงเชิญรับชมนะครับ แผ่นนี้เป็นแผ่นที่ 1 ครับ การขึ้นรูปหมากในกระดานนี้ครับผมครูฮวดใช้ม้าซ้ายครับส่วนคุณชัยยุทธใช้ม้าเทียม แต่ในตอนนี้นะครับผมเพิ่งสังเกตว่าเมื่อโดนม้าซ้ายนะครับผมเขาจะใช้เม็ดมากลยุทธ์เหมือนโคนก้าวร้าวนะครับผมซึ่งจะทำให้ทิ่มเบี้ยไล่ม้าได้นั่นเอง ครับและในตอนนี้ครับผมคุณชัยยุทธนะครับได้ทิ่มเม็ดเข้ามาและครูฮวดก็ยกไม้หลบทันทีโดยที่ไม่รอให้โดนทิ่มเบี้ยนะครับ คุณชัยยุทธครับผมจึงทิ่มเบี้ยที่คอ5ลงมาอีกตัวหนึ่งทำให้ครูฮวดครับผมทิ่มสวนเป็นเบี้ยสูงหน้าโคนครับ คุณชัยยุทธครับผมจึงเปิดเบี้ยนะครับเพื่อให้มีช่องทางเดินโคน ครูฮวดก็เอาโคนมาตั้งรับนะครับ คุณชัยยุทธครับผมเดินม้ามาเพื่อแก้เบี้ยสูงครูฮวดจึงต้องใช้เบี้ยสูงกินเข้าไปนะครับ และเป็นฝ่ายคุณชัยยุทธครับผมที่กินทำลายเบี้ยคู่ขนานของครูฮวดก่อน ขณะนี้นะครับผมคุณชัยยุทธก็พยายามดึงม้าและดึงเม็ดกลับ ส่วนครูฮวดก็พัฒนาเบี้ยนะครับเพื่อที่จะบุกทางปีกขวา และคุณชัยยุทธนะครับผมทิ่มเบี้ยริมเข้ามานะครับทำให้ครูฮวดต้องทิ่มเบี้ยริมเข้าไปรับ และโดนทิ่มเบี้ยครับผมจนต้องถอยเม็ดออกมา คุณชัยยุทธครับผมเดินม้ามาจับเบี้ยครับ ครูฮวดเอาเรือผูก คุณชัยยุทธครับผมจึงทิ่มเบี้ยเพื่อจับสองครูฮวดก็เลยโดดไปเอาโคนฟรี แต่คุณชัยยุทธไม่ให้ง่ายๆครับผมถอยโคนมารับ และครูฮวดจึงทิ่มเบี้ยฉอห้าเข้าไปครับผมจากนั้นก็แลกกันตามภาพที่เห็นครับ หลังจากนั้นครับครูฮวดใช้เรือกดม้าทันที คุณชัยยุทธครับจึงเอาขุนขึ้นมาผูกครูฮวดทิ่มเบี้ยครับผมจับม้า คุณชัยยุทธถอยม้ามาตั้งรับ หลังจากนั้น ครูฮวดเตรียมจะซ้อนเรือครับ แต่คุณชัยยุทธเชื่อว่าครูฮวดจะไม่เอาเรือกินนะครับผมดังนั้นครูฮวดจึงเอาเบี้ยกินนะครับ และครูฮวดครับผมก็หาทางขยับเรือนะครับขึ้นไปยึดพื้นที่ยืนอยู่ที่ชอช้างห้า คุณชัยยุทธครับผมเดินหลบตากดนะครับทำให้ครูฮวดลงไปลุก และครูฮวดก็ถอยเรือกลับมาล็อกเป้าม้าเหมือนเดิม คุณชัยยุทธก็เดินขุนขึ้นมาผูกเหมือนเดิมเช่นกัน ครูฮวดครับผมจึงใช้เม็ดเข้ามาช่วยอีกตัวหนึ่งทำให้คุณชัยยุทธถอยม้าหลบไปได้ และครูฮวดครับไม่แลกเรือนะครับผมหาช่องทางหลบและตบกินเบี้ย คุณชัยยุทธครับผมเดินม้าล็อกเป้าเม็ดนะครับแต่ครูฮวดใช้เรือเข้ามาขวาง คุณชัยยุทธนะครับผมกินแลกเรือครับผมทำให้ครูฮวดกินและโดนลุกกินเบี้ย ครูฮวดครับผมจึงบีบพื้นที่นะครับโดยเดินเม็ดกันตาลุกคาดหรือ ม้าถอยมาแล้วก็จับม้ากินนะครับ ครับและเดินมาถึงตานี้นะครับผมคุณชัยยุทธขอยอมแพ้ในแผ่นที่1นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ